มีคนบอกว่า เรา ต้องเอาอดีตมาเรียนรู้ว่าเราจะเป็นอะไรในอนาคต มนุษย์ต้องเรียนรู้จากอดีตที่ผิดพลาด แล้วเราก็จะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ แต่สำหรับผม ผมมองต่างกันนะ ผมเริ่มค้นพบความจริงว่า มนุษย์ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากอดีต เรารู้แค่ว่าใครทำอะไรในอดีต เรารู้แค่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่สุดท้าย เราจะตัดสินใจเลือกว่าเราจะเลียนแบบสิ่งต่างๆในอดีตหรือเปล่า เราทำตามนั้นหรือไม่ทำตาม เพราะเรา มองข้ามสิ่งที่มันสำคัญกว่านั้น ความดีสิ่งต่างๆ บางครั้งอาจจะไม่สำคัญเท่ากับความยิ่งใหญ่ การได้รับการนับถือ ความเชื่อต่างๆที่อาจจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ตาม สุดท้าย มนุษย์ ก็ยังไม่เคยเรียนรู้อะไรจากอดีต นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้มีทรราช เราถึงได้มีคนที่โหดร้าย กลุ่มคนที่เชื่ออะไรแปลกๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแตกต่างได้ ก็อาจจะเป็นเพียงแค่จิตสำนึกของตัวเราเอง แต่ผมหวังว่า สิ่งเหล่านั้นอาจจะเกิดขึ้นในตัวของทุกๆคน ก็แค่นั้นแหละ